สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับกับ EP นี้ก็จะเป็นเรื่องของรีวิวรถไฟฟ้าเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเดโก้เดโก้ g5 นั่นเองครับ เป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งก็ว่าได้ครับตอนนี้ราคาเข้าโครงการรัฐด้วยนะครับ ลูกค้าได้ส่งมาให้เราเรื่องของการแพ็คแบตเตอรี่ wiring ระบบสายไฟตอนนี้แบตเตอรี่ยังไม่เสร็จเนาะเราก็จะมารีวิวให้ดูก่อนว่าลูกค้าเนี่ยได้ทำให้เราทำ อะไรไปบ้างเนาะกับสิ่งรถคันนี้รถออกจะแนวแบบ touring หน่อยครับ touring หน่อยสาย touring เลยนะจะวิ่งไปกรุงเทพเชียงรายนะครับ ตรงนี้ก็ทำแบตเดิมลูกค้าได้ขายไปแล้ว ก็ให้เราแพ็คขึ้นมาใหม่นะ100 โวลต์55 แอมป์ตรงนี้สิ่งที่ลูกค้า เพิ่มเติมเรื่องของแบตเรื่องของความเร็ว wiring ระบบสายไฟแล้วเนาะจะมีเรื่องของ หน้าจอมาดูครับหน้าจอเป็นหน้าจอตัวใหม่เลย ลูกค้าก็ให้เราติดตั้งให้นะครับ ตัวนี้ ติดตั้งให้เลยครับตรงนี้ มีการ์ดไฟเลี้ยวเพิ่มขึ้นมาครับการ์ดไฟเลี้ยวตรงนี้ดูครับไฟสว่างตาแตกแน่นอนไม่ต้องกลัวครับ วิ่งไกลๆเนี่ยใครมองไม่เห็นนี่ก็คือตาบอดแล้วนะครับตรงนี้เห็นแล้วไฟสว่างแน่นอนสองข้างเนาะมีไฟเลี้ยวในตัวครับซ้ายขวาแบบนี้ ตรงนี้ติดเพิ่มเข้าไปเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ครับแล้วก็จะมีชุด rack ท้ายนะ rack ท้ายก็จะมีใส่สัมภาระต่างๆให้นะตรงนี้แล้วส่วนอื่นๆเนาะเรื่องของตัว โครงสร้างล้อต่างๆ ก็คือ step เดิม step เดิมเลย แต่เรื่องของการ wiring ระบบสายไฟเนี่ยเราไวไว้รอแล้วครับ ไวไว้รอแล้วเพื่อจะใส่แบตตอนนี้แบตยังไม่เสร็จนะครับ เรื่องเบรกเกอร์เรื่องกล่องเนี่ยเราปรับจูนรอแบตอย่างเดียวตอนนี้ก่อนจะส่งงานก็ มารีวิวให้ดูก่อนเป็นแนวทางใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ที่ต้องการปรับจูนเพิ่มความเร็ว ระยะทางต่างๆ หรือ option เสริมต่างๆ ที่ ตามความต้องการที่อยากจะไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นแนว touring สายทริปสายเที่ยว สายซิ่ง ลองติดต่อเข้ามาเพื่อ เป็นแนวทางใน ความต้องการของแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ลองติดต่อเข้ามาทางเพจ Facebook TikTok ของเรานะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook TikTok ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ